วันนี้ ก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนไส้กรอง Air Service Unit นะครับหรือที่เราเรียกกันว่าวาล์วบริการลมนะครับอีกชื่อหนึ่งนะครับที่เราเรียกกันก็คือชุดปรับปรุงคุณภาพลมนั่นก็คือเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญตัวหนึ่งของงานระบบนิวเมติกนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นวงจรตัวอย่างนะครับที่เราจะใช้ในการปฏิบัติงานนะครับขั้นตอนในการใช้งานวงจรก็คือเดี๋ยวเราจะมีการเปิดลมนั่นเองนะครับเราก็จะทำการ เปิดวาล์วลมหลักที่ปั๊มลมนั่นเองนะครับก็คือวาล์วสีแดง ตัวนี้ นะครับเสร็จแล้วเราก็จะทำการเปิดวาล์วที่ชุดปรับปรุงคุณภาพลมนะครับวาล์วตัวสีฟ้า ครับเท่านี้ลมก็จะเข้าไปเตรียมอยู่ในระบบของเรานะครับทีนี้เราก็จะใช้งานนะครับโดยมีจุดสตาร์ทอยู่2จุดนะครับก็จะมีจุดสีเขียว ที่จะเป็นการทำงานแบบเป็น1จังหวะนั่นเองนะครับกับ วาล์วสตาร์ทสีขาวนะครับที่จะทำงานเป็นแบบ auto นั่นเอง นะครับอันนี้คือวงจรตัวอย่างที่เราจะนำมาใช้ประกอบในการปฏิบัติงานกันนะครับปกติแล้วนะครับในระบบนิวเมติกเนี่ยก็จะเป็นระบบที่มีการนำลมมาใช้ในการควบคุมให้อุปกรณ์เกิดการทำงานนะครับ ซึ่งโดยปกติเราก็จะทราบกันอยู่แล้วว่าลมหรืออากาศที่เรานำมาใช้งานนั้นเนี่ยก็จะมีความชื้นแล้วก็ฝุ่นละอองนะครับที่ปะปนมากับลมด้วยนะครับจึงจำเป็นที่ต้องมีอุปกรณ์ป้องกัน เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับนั่นก็คือ Service Unit นะครับหรือวาล์วบริการลมนะครับที่เราจะ ปฏิบัติงานกันในวันนี้นั่นเองนะครับทีนี้ ใน Service Unit นะครับมันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่จะเสื่อมสภาพตามการใช้งานนะครับนั่นก็คือไส้กรองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนไส้กรองของ Service Unit กันนะครับ ในลำดับแรกนะครับเราจะทำการปิดวาล์วลมที่ปั๊มลมกันก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะทำการ ปิดวาล์วที่ Service Unit นะครับ ต่อมาครับเราก็จะทำการปลดสายลมฝั่งขาออกพอเสร็จแล้วเราก็จะทำการระบายลมที่ค้างอยู่ในระบบทิ้งนะครับ และขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะทำการถอดสกรูโดยใช้ไขควงแบนนะครับในการคลายสกรูตัวนี้ออก นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการปลดสายลมออกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการ คลายกระป๋องแก้วตัวนี้นะครับโดยใช้ประแจรวมนะครับเบอร์ 22 เราควรที่จะใช้ในส่วนของด้านที่เป็นแหวนนะครับเพื่อไม่ให้หัวสกรูตรงนี้เสียนะครับ คลายนิดนึงพอนะครับ ทีนี้เพื่อให้ง่ายต่อการทำงานนะครับเราก็จะ ปลด service unit ตรงนี้ลงมาปฏิบัติงานด้านล่างนะครับโดยมีสกรูยึดอยู่2ตัวด้านบนตรงนี้นะครับ ซึ่งในการถอดสกรูตัวดังกล่าวเราก็จะใช้6เหลี่ยมนะครับประแจ L 6เหลี่ยมเบอร์3นะครับ ครับต่อมานะครับเราก็ทำการใช้มือนะครับหมุนกระป๋อแก้วตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับเพราะว่าเราได้ทำการใช้ประแจนะครับในการคลายไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับครับนี่เป็นกระป๋อแก้วนะครับที่เอาไว้ใส่น้ำนะครับ แล้วก็ที่กระป๋อแก้วนะครับจะมีวาล์วระบายน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็สามารถถอดออกมาได้เช่นกันนะครับคลายสกรูออกก่อนแล้วก็ดึงออกมาได้เลย หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการถอดตัวกระบังลมนะครับตัวนี้โดยใช้มือหมุนได้เลยเช่นกันครับ แล้วก็ไส้กรองอยู่ด้านในนะครับครับนี่ก็เป็นสภาพไส้กรองของ service unit นะครับที่เราได้ทำการถอดออกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าไส้กรองเนี่ยค่อนข้างที่จะสกปรกนะครับแล้วก็มีลักษณะก็คือบวมนะครับอย่างนี้ควรที่จะเปลี่ยนเดี๋ยวเราก็จะนำของใหม่มาเปลี่ยนกันนะครับ ครับหลังจากที่เรานำไส้กรองอันใหม่มาเปลี่ยนแล้วนะครับเราก็ทำการประกอบนะครับกับคืนสภาพเดิมนะครับนำตัวกระบังลมนะครับมาทำการ ประกอบเข้าไปที่เดิมเช่นกันครับ ก็คือขั้นตอนนี้ใช้มือหมุนได้เลยนะครับหมุนให้แน่นพอประมาณนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการประกอบกระป๋อแก้วนะครับที่เป็นตัวใส่น้ำนะครับเข้าไปอันนี้ก็ใช้มือหมุนนำไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ เกิดการปีนเกลียวนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ประแจขันทีหลังนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ วาล์วระบายน้ำทิ้งนะครับเราก็ใส่เข้าไปจุดเดิมได้เลย ก็ใช้มือหมุนเช่นกันครับแน่นพอประมาณ ครับต่อมานะครับเราก็จะ ติดตั้ง service unit นะครับกลับไปที่ฐานยึดเช่นเดิมนะครับก็จะมีสกรูยึด2ตัวนะครับที่เราได้ถอดออกก่อนหน้านี้ เวลาเราขันสกรูใดๆก็ตามนะครับเราพยายามใช้มือนะครับหมุนนำก่อนนะครับเพื่อไม่ให้สกรูเกิดการปีนเกลียวนะครับ ครับสุดท้ายแล้วก็เราก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับในการขันให้แน่นพอประมาณนะครับ ทีนี้นะครับกระป๋อแก้วที่เราได้ใช้มือขันไว้ก่อนหน้านี้นะครับเราก็จะใช้ประแจในการขันให้แน่นพอประมาณเช่นกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการ ใส่สายลมฝั่งขาเข้านะครับในขั้นตอนนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าการใส่สายลมฝั่งขาเข้าถ้าเราใส่ไม่ดีนะครับถ้าหลุดออกมาในขณะที่เราใช้งานเนี่ยก็จะเกิดอันตรายได้นะครับแล้วก็ขันสกรูให้แน่นเลยนะครับ ครับทีนี้เราก็ทำการใส่สายลมนะครับฝั่งขาออกนะครับด้านนี้ นะครับแล้วก็อย่าลืมปิดวาล์วไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเปิดอีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นในการประกอบครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็อย่าลืมเปิดลม ที่วาล์วนะครับวาล์วที่ปั๊มลมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการเปิดวาล์วลม ที่ service unit นะครับเพื่อให้ลมเข้าไปในระบบ นะครับทีนี้เราก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับ โอเคครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับหลังจากที่เปลี่ยนไส้กรองแล้วนะครับครับสำหรับขั้นตอนในการเปลี่ยนไส้กรอง service unit นะครับหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้ว ในส่วนของการเปลี่ยนไส้กรองตรงนี้นะครับถ้าเราเห็นแล้วว่า ไส้กรองเนี่ยเสื่อมสภาพนะครับแล้วเรายังขืนใช้อยู่ต่อไปเนี่ยนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือ สิ่งสกปรกนะครับหรือความชื้นที่ปนมากับลมเนี่ยนะครับถ้าเราปล่อยให้เข้าไปในระบบนิวเมติกที่เราใช้งานอยู่นะครับก็จะไปทำให้อุปกรณ์หลักของเรานะครับในวงจรหรือในระบบเนี่ยเกิดการเสียหาย ใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะทำให้งานใหญ่ๆของเราเนี่ยนะครับทำงานได้อย่างราบรื่นนะครับก็สวัสดีครับ